สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเซลินนะคะ หนูอายุ 6 ขวบค่ะ
กับพากย์เสียงสมมติว่าเป็นเซลินนะคะ คลิปนี้ไม่ไรมากค่ะทุกคน มาโม้ลูกสาวล้วนๆนะคะ มาแลน้องวาดรูปนะคะ หน้าหนาวนะคะ อากาศติดลบก็ออกไปเล่นนอกบ้านไม่ได้นะ เราก็เลยต้องหากิจกรรมอะไรให้ลูกทำนะคะ ถึงพี่เซลินนั้นเขาชอบวาดรูปนะคะ ทุกคนมาแลน้องวาดรูปนะคะ แม่อีโบสักนิด กันนี้เนี่ยมาแลตาเวลาน้องวาดรูปอะนะคะ น้องจะใช้ปากกาไม่งั้นก็สีอันเดียวนี่นะคะ แล้วก็ลากวาดเส้นไปเลย ไม่ใช่วาดแล้วลบ วาดแล้วลบนะคะ คือน้องเขามีความมั่นใจในลายเส้นเขามากนะคะ ถ้าถามว่าเนียบไหม 100% ไหม ก็ไม่นะคะ แต่ว่าในระดับเด็กอายุเท่านี้นะคะ 6 ปีครึ่ง เด็ก ป.1 นี่ ก็มาม่าว่าเขาก็มีความสามารถนะคะ เขาก็เก่ง ก็นี่คือชมลูกเองนะคะ ใครไม่ชมเราชมเองนะคะ ก็เวลาเราเห็นลูกชอบอะไรแบบนี้นี่ เราสนับสนุนนะคะ ซื้อสีมั่ง ซื้อดาษมั่งนะคะ ให้เขาได้เล่น ให้เขาได้วาด ก็ดีหวาไปแลโทรทัศน์ ดีหวาไปติดเซเลอร์มูนนะคะ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง
อันนั้นไม่ใช่แล้ว นั่นแม่มันแล้วนะคะ